สวัสดีสาธุชนและกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำสอนพาพ้นทุกข์ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับฟังและรับชม หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ ขอความเมตตากดไลค์ กดติดตามช่องคำสอนพาพ้นทุกข์ เพื่อรับฟังธรรมะคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่จะช่วยเตือนสติ และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวันของทุกท่าน
การเลือกคู่ครองในทางพระพุทธศาสนานั้น เปรียบเสมือนการเลือกนาวาชีวิตที่จะต้องล่องไปในสังสารวัฏ หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือการใช้ชีวิตร่วมกันในชาตินี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเรื่องการไม่คบคนพาล อเสวนาจะพาลานัง เป็นมงคลข้อแรกแห่งชีวิต เพราะคนที่เราเลือกมาอยู่เคียงข้างนั้น ย่อมส่งผลโดยตรงต่อความสุข ความทุกข์ และความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม หากเลือกคู่ครองที่เป็นบัณฑิต มีศีลเสมอกัน ชีวิตย่อมรุ่งเรือง แต่หากเลือกบุคคลผู้ประกอบไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ หรือมีอุปนิสัยที่เป็นโทษ ชีวิตคู่ย่อมเปรียบเสมือนกองไฟที่เผาไหม้จิตใจอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในรายละเอียดแห่งการพิจารณาคู่ครองนั้น เราสามารถนำหลักธรรมมาพินิจพิเคราะห์ลักษณะนิสัยที่ไม่ควรนำมาเป็นคู่ชีวิต โดยร้อยเรียงเนื้อหาจากพฤติกรรมทั้ง 5 ประการที่ท่านถามมา ให้เป็นกระแสความธรรม เพื่อเตือนสติ และใช้เป็นหลักในการครองตนและเลือกคน ดังความที่จะกล่าวต่อไปนี้ การครองเรือนนั้นพระพุทธศาสนามิได้มองว่าเป็นเพียงเรื่องของความพึงพอใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการเดินทางร่วมกันของจิตวิญญาณสองดวง ที่ต้องอาศัยธรรมเป็นเครื่องกำกับ ความล้มเหลวของชีวิตคู่จำนวนมากไม่ได้เกิดจากความขัดสนยากจน หากแต่เกิดจากความขัดสนทางศีลธรรมของคนสองคน หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้ามาเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้มีจิตหยาบกระด้าง บุคคลจำพวกแรกที่พึงหลีกเลี่ยงและพึงพิจารณาให้ถ่องแท้ คือบุคคลที่ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในทางธรรม การให้เกียรติคือพื้นฐานของสังคหวัตถุและทิศหก หน้าที่สามีภรรยา ผู้ที่ไม่ให้เกียรติคู่ชีวิต คือผู้ที่ขาดความเคารพในความเป็นมนุษย์ อคารวะ การดูถูก เหยียดหยาม หรือการกระทำที่ลดทอนคุณค่าของอีกฝ่าย ไม่ว่าจะด้วยวาจาที่เชือดเฉือน กิริยาที่ก้าวร้าว หรือการนอกใจ ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะจิตใจที่เต็มไปด้วยมานะทิฏฐิ คือความถือตัวว่าตนเหนือกว่า สำคัญตนว่าดีกว่า และมองข้ามหัวใจของผู้อื่น การอยู่ร่วมกับคนที่ไม่ให้เกียรตินั้น เท่ากับการนำพาตนเองไปสู่สภาวะที่จิตใจเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนการรองรับขยะทางอารมณ์ของอีกฝ่าย ซึ่งขัดต่อหลักการแสวงหาความสงบสุข พระพุทธองค์ทรงสอนให้สามียกย่องภรรยา และภรรยาเคารพสามีตามสมควรแก่ฐานะ หากขาดซึ่งข้อนี้ ชีวิตคู่จะกลายเป็นการข่มเหงเขนงร้าย ซึ่งเป็นบาปกรรมที่ผูกมัดกันให้เกิดทุกข์ไม่จบสิ้น
ลำดับต่อมาที่สอดคล้องกัน คือบุคคลที่มีพฤติกรรมควบคุมและบงการ ลักษณะเช่นนี้ในทางพุทธศาสนาจัดเป็นอาการของกิเลสประเภทโลภะที่เจือปนด้วยตัณหา คือความทะยานอยากที่จะครอบครอง ไม่ใช่เพียงครอบครองวัตถุ แต่ต้องการครอบครองชีวิต จิตใจ และอิสรภาพของผู้อื่น ผู้ที่มีนิสัยบงการมักยึดติดในอัตตาของตนเองอย่างรุนแรง โดยเชื่อว่าความคิดของตนถูกต้องที่สุด และบังคับให้ผู้อื่นเดินตามความต้องการของตน หากคู่ชีวิตมีลักษณะเช่นนี้ ความสัมพันธ์จะไม่ใช่การเดินเคียงข้าง สหธรรมิก แต่จะเป็นความสัมพันธ์แบบนายกับทาส การถูกควบคุมละเมิดสิทธิพื้นฐานแห่งการดำรงชีวิตทำให้ฝ่ายที่ถูกกระทำขาดอิสรภาพ ซึ่งเป็นสภาวะที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมและทำความดี การอยู่กับคนที่เจ้ากี้เจ้าการบงการชีวิต คือการอยู่กับไฟแห่งความเร่าร้อน เพราะผู้บงการย่อมมีความไม่พอใจโทสะแฝงอยู่เสมอเมื่อไม่ได้ดั่งใจทำให้บรรยากาศในครอบครัวตึงเครียด ขาดความเมตตาปราณี เมตตาพรหมวิหาร ความรักที่แท้จริงในทางพุทธคือเมตตา ซึ่งหมายถึงความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข และกรุณาอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ไม่ใช่ความต้องการยึดถือให้เป็นไปตามอำเภอใจตน สืบเนื่องถึงบุคคลประเภทที่ 3 คือผู้ที่ไม่รู้จักความรับผิดชอบ ลักษณะนี้ถือเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการครองเรือน หลักธรรมสำคัญสำหรับการเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือการใช้ชีวิตคู่ คือคฤหัสถธรรมสี่ซึ่งหนึ่งในนั้นคือธรรมะ การรู้จักข่มใจและปรับตัว และขันติ ความอดทน ผู้ที่ขาดความรับผิดชอบ คือผู้ที่ขาดความเพียร วิริยะ และความอดทน ย่อมปล่อยปละละเลยหน้าที่การงาน หน้าที่ต่อครอบครัว และหน้าที่ต่อศีลธรรม บุคคลประเภทนี้มักเป็นผู้ประมาท ประมาทเลขะในการใช้ชีวิต การคบหากับคนที่ไม่รับผิดชอบ เปรียบเสมือนการฝากชีวิตไว้กับเรือที่รั่ว หรือเสาเรือนที่ผุกร่อน ไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ นาถกรณธรรมในยามวิกฤตของชีวิต คู่ชีวิตจะต้องเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ยาก หากอีกฝ่ายลอยตัวเหนือปัญหา ปัดภาระ และไร้ซึ่งการกระทำที่แสดงถึงการร่วมทุกข์ร่วมสุข ผู้นั้นย่อมไม่ใช่กัลยาณมิตร การแต่งงานกับคนไม่รับผิดชอบ คือการแบกภาระอันหนักอึงไว้เพียงลำพัง ซึ่งจะนำมาซึ่งความเหนื่อยหน่ายและความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์และจิตใจในที่สุด ต่อเนื่องมายังพฤติกรรมที่ 4 อันเป็นรากเหง้าแห่งความหายนะ คือนิสัยโกหกเป็นอาจิน ในศีลห้าข้อที่ 4 มุสาวาทา เป็นข้อที่พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะคนที่พูดโกหกได้ทั้งที่รู้ๆอยู่ ย่อมทำความชั่วอื่นได้ทุกชนิด ผู้ที่มีนิสัยโกหก คือผู้ที่ขาดสัจจะในคฤหัสถธรรม ความซื่อสัตย์คือรากฐานของความไว้วางใจ เมื่อพื้นดินแห่งความเชื่อใจพังทลาย ชีวิตคู่ย่อมไม่สามารถตั้งมั่นอยู่ได้ การโกหกสะท้อนถึงความขลาดเขลา และการพยายามบิดเบือนความจริงเพื่อเอาตัวรอด หรือเพื่อประโยชน์ส่วนตน เป็นพฤติกรรมของคนพาลอย่างแท้จริง การใช้ชีวิตร่วมกับคนโกหกทำให้จิตใจเราเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่มีความสงบสุข ต้องคอยจับผิด ซึ่งเป็นอกุศลจิตทำให้ใจเราพลอยมัวหมองไปด้วย ธรรมะจะไม่สามารถงอกงามได้ในพื้นที่ที่ไร้ความจริง หากคู่ครองไม่มีสัจจะต่อกัน แม้จะรักกันเพียงใด ความรักนั้นก็เปรียบเสมือนภาพลวงตาที่ไม่จีรัง และพร้อมจะพังทลายเมื่อความจริงเปิดเผย
ประการสุดท้าย และมีความสำคัญลึกซึ้ง คือบุคคลที่ไม่ยอมรับความจริงและโทษคนอื่นเสมอ ลักษณะเช่นนี้ในทางธรรมเรียกว่าเป็นผู้หนาไปด้วยโมหะ ความหลง และขาดโยนิโสมนสิการ การคิดพิจารณาโดยแยบคาย บุคคลเหล่านี้มักขาดหิริ ความละอายใจต่อบาป และโอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของบาป เขาจะสร้างกลไกป้องกันตัวเอง โดยการโยนความผิดให้ผู้อื่น เพื่อรักษาตัวตนหรืออีโก้ของตัวเองไว้ คนที่ไม่ยอมรับผิดคือคนที่สอนไม่ได้ ทุปปสโหวาจา และปิดโอกาสในการพัฒนาตนเอง พระพุทธศาสนาเน้นการพิจารณาตนเอง โอปนยิโกเป็นสำคัญ หากใครมองเห็นความผิดของตนและแก้ไข ท่านว่าเป็นบัณฑิต แต่ผู้ที่มองไม่เห็นความผิดตนและเอาแต่โทษผู้อื่น ท่านว่าเป็นคนพาล การใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เอาแต่โทษคนอื่น จะทำให้เราตกเป็นจำเลยของความผิดพลาดในชีวิตเขาอยู่เสมอ ทำให้บั่นทอนกำลังใจ และเป็นการส่งเสริมให้เขาจมอยู่ในความมืดบอด ไม่มีการแก้ไขปรับปรุงตนให้ดีขึ้น การอยู่ร่วมกันย่อมมีแต่ความขัดแย้ง เพราะหาข้อยุติแห่งปัญหาไม่ได้ เนื่องจากต้นเหตุของปัญหา สมุทัย ไม่เคยได้รับการแก้ไขที่ตัวบุคคล แต่ถูกผลักไสไปสู่สิ่งแวดล้อมและคนรอบข้างเสมอ
กล่าวโดยสรุปตามหลักธรรม การจะเลือกคู่ครองที่เหมาะสม ไม่ใช่การมองเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ต้องพิจารณาสัมมาชีวิธรรม คือธรรมที่จะทำให้คู่ครองอยู่ด้วยกันยืดยาว ได้แก่ มีศรัทธาเสมอกัน คือมีความเชื่อ ทัศนคติ และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ตรงกัน มีศีลเสมอกัน คือมีความประพฤติ ระเบียบวินัย ศีลธรรมในระดับใกล้เคียงกัน มีจาคะเสมอกัน คือมีความเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจพอกัน และมีปัญญาเสมอกัน คือมีความเฉลียวฉลาด รู้เท่าทัน และเหตุผลที่คุยกันรู้เรื่อง บุคคลทั้ง 5 ประเภทที่ท่านให้พิจารณาข้างต้น ล้วนเป็นผู้ที่มีความบกพร่องในศีลและปัญญาทั้งสิ้น หากเรานำบุคคลที่มีลักษณะ 1. ไม่ให้เกียรติ ขาดเมตตา หรืออาคารวะ 2. บงการ มากด้วยตัณหา หรือทิฏฐิ 3. ไม่รับผิดชอบ ขาดความเพียร หรือประมาท 4. โกหก ทุศีล ขาดสัจจะ และ 5. โทษแต่คนอื่น มากด้วยโมหะ ขาดหิริโอตัปปะ เข้ามาในชีวิต ก็เท่ากับเราเปิดประตูต้อนรับความทุกข์ให้เข้ามานั่งกลางเรือนใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าต้องการคู่ชีวิตที่ดี ตนเองก็ต้องทำตัวให้ดีก่อน เพื่อเป็นคู่บุญไม่ใช่คู่เวร หากหลีกเลี่ยงคนทั้ง 5 ประเภทนี้ได้ ชีวิตคู่ย่อมมีความร่มเย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากภัยเวร และสามารถประคับประคองกันเดินบนหนทางแห่งกุศล ประดุจการล่องนาวาที่มั่นคง ฝ่าคลื่นลมแห่งโลกธรรม ไปสู่ความสงบสุขและความเจริญอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นการนำหลักคำสอนมาประยุกต์ใช้เพื่อการคัดกรองและป้องกันความทุกข์มิให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และนี่คือสัจธรรมความจริงที่ว่า การอยู่คนเดียวยังประเสริฐกว่าการอยู่ร่วมกับคนพาล เอกาจริยังเสยโย ด้วยประการฉะนี้